สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง News Around Channel นะคะ วันนี้จะพาเดินชมวิทยาลัยนะคะ อยู่ในเมืองเคมบริดจ์ มาชมดอกไม้ ดอกไม้กำลังสวยงามเลยค่ะ นี่ดอกทิวลิปก็มีนะคะ ดอกทิวลิป สวยไหมคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆดอกทิวลิป นี่เห็นไหม สวยมาก และที่ได้ยินเสียงดังๆก็คือ ตอนนี้เขา punting นะคะ เขาพายเรือกันนะคะ อันนี้อยู่ในเมืองเคมบริดจ์นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ก็จะมี คนมานั่งเรือนะคะ เยอะแยะเลยวันนี้ นี่เราเสียค่า นั่งเรือนะคะ ก็ เราจะเป็นคน ถ่อเรือเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่เขา ทำให้ก็ได้นะคะ ก็จะไป ยาวไปเลยนะคะ ตามแม่น้ำไปเลยนะคะ ไปไกลเลยค่ะ ดูดอกไม้สวยไหมคะ ต้นเชอรี่ สวย อันนี้แอดมินยืนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ ในเคมบริดจ์นี่แหละ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้าของวิทยาลัยกันนะคะ อุ๊ย ต้นไม้นี่ยังไม่เคยเห็น อุ๊ย ดอกสวยอ่ะ ดู ดอกไม้ ดูดอกไม้ ดูสิ สวยไหม เขาปลูกคลุมไอ้นี่เลย ปลูกคลุม ดินอ่ะ สวย ดอกสีม่วง ดูเรือ จอดเต็มเลยนะคะ นี่เขาจะไปนู่นเลยยาวไปตามแม่น้ำเลยนะคะ อันนี้ก็คือทางที่เดินออกมานะคะ ก็คืออยู่ตรงกลางของวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีสนามหญ้าที่สวยงาม พอเดินเข้ามาจากด้านหน้าถนนนะคะ ก็จะมาเจอตรงนี้ก่อน และก็จะออกไปนู่นเลย จะมีทางออกไปตรงนู้นนะคะ ทางออกไปตรงนู้นก็คือจะออกไป การ์เด้นใหญ่นะคะ สวนใหญ่ ตึกของวิทยาลัยสวย เดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูดอกไม้ที่อยู่ด้านหน้านะคะ เป็นดอกทิวลิปสวยค่ะ เดี๋ยวจะเอาบริเวณรอบๆสนามหญ้าให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นทิวลิปสีขาวนะคะ สวยมาก ทิวลิปสีขาว คนเขาก็มาเยี่ยมชมวิทยาลัยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือเข้าๆออกๆ ดอกทิวลิปสีขาวดอกใหญ่มาก สวยมากเลย เห็นไหม ปลูกเป็นทางยาวเลยนะคะ รอบเลยนะคะ รอบบริเวณสนามหญ้าตรงนี้เลย วิทยาลัยนี้คือเข้ามาชมฟรีนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เคยพูดไปหลายครั้งที่ว่ามันจะมีวิทยาลัยบางที่ก็ต้องจ่ายเงินค่าเข้าไปชมนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวจะเดินออกไปด้านหน้านะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันนี้ Good Friday คนเยอะมาก นี่นะคะก็คือชื่อของวิทยาลัยที่พาเดินวันนี้นะคะ และนี่ก็คือบริเวณด้านในนะคะ ประตูเข้าไปไม่ได้นะคะ ประตูเขาจะล็อกนะคะตรงนี้ มันจะเป็นบริเวณของเฟลโลนะคะ ดอกไม้สวยมาก ดอกทิวลิป เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆแล้วกัน แล้วก็ วันนี้วันหยุดนะคะ คนก็เลยเยอะ Good Friday เขาก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ นั่งเรือไปเขาก็จะอธิบายให้เราฟังเป็นไกด์ด้วยนะคะว่าเราผ่านอะไรตรงไหนบ้าง คนเยอะนะคะวันนี้
Registering, it's like we registered
วันนี้คนแลดูวุ่นวายมากเลยนะคะ เยอะแยะไปหมด และนี่ก็จะเป็นบริเวณของวิทยาลัยอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น St. John College นะคะ เข้า อันนี้ต้องจ่ายเงินเข้าไปนะคะอันนี้วิทยาลัยนี้เนาะ
You can see that one. Do you want to get the giraffe?
โอ้ยดอกไม้สวยมากเลยจ้า ดูสิ เป็นพุ่มเลย
Right.
ขณะที่แอดมินกำลังเดินถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาถามว่า เธอเป็นคริสต์ไหม ถ้าเป็นคริสต์เข้ามาข้างในได้นะ เพราะว่าตอนนี้เรามีชากาแฟบริการ อีสเตอร์เป็นเทศกาลที่ชาวคริสต์จะระลึกถึงการที่พระเยซูคริสต์ทรงคืนพระชนม์หรือเกิดใหม่ หลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงบนกางเขน จากนั้น3วันต่อมาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ พระเยซูคริสต์ทรงตื่นขึ้นจากความตาย ตอนนี้ก็ จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีรถเมล์มาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะเดินกลับนะคะวันนี้ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ